สวัสดีค่ะต้นหลิวจะมาทำข้าวโพดค่ะ มีเนย
ทำข้าวโพดค่ะอันนะ
มีป๊อปคอน
ไหนเนยอยู่ไหนคะ อันไหนเนย โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย
ใส่เนยลงไป
ใส่อะไรลงไปคะ ใส่เนยลงไปใช่ไหมอ่ะแล้วก็ใส่ข้าวโพด ตักเลยค่ะ ค่ะ โอเค อ่ะใส่ลงไปอีก อ่ะ ใส่เพิ่มอีก ระวังนะระวังมันหก โอเค อ่ะปิดฝาได้ ปิดฝาเลยค่ะ ได้ขยับมาดีๆลูกค่อยๆวางโอเค มาคราวนี้เราก็มารอ เดี๋ยว มาแล้วนี่มายืนดูตรงนี้
ไหนไหนไหน
เห็นไหม
Oh my god
สำเร็จไหม
สำเร็จ ใช่ยังค่ะมากินปลาเค็มกันเถอะ
<laughs> เป็นไงรสชาติ ไหนแม่ลองบ้างสิ รสชาติเป็นไงไหนขอรสชาติเป็นไง ไม่ดีหรอโอ้ยมันเป็นยังไงนะมันไม่หวานเหรอลูก
มาหวานมันหาไม่โตหรอก
ฮะ
ไม่โตหรอก